เดินหามุมเงียบๆค่ะเพื่อนๆ อยากจะปิดบ้านลาจอตั้งนานแล้ว แต่หาโอกาสเวลาอันสมควรยังไม่ได้ <laughs> ค่ะ ก็เดินเข้ามาโซนนี้แล้วกันนะคะ น่าจะเสียงทีวีอาจจะไม่ดังมากสักเท่าไหร่ค่ะ Chanisara channel ซาร่าก็ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเด้อค่ะ ที่แวะมาเติมกำลังใจให้ Subscribe กดไลค์กดใจให้แวะเวียนเข้ามา Subscribe ให้ เปิดบ้านวันตั้งแต่เมื่อวานจนถึงวันนี้เนาะ จะปิดบ้านแล้วเด้อค่ะ เมื่อวานเปิดบ้าน 22 นาฬิกาเศษๆเนาะ ชนิสลาก็ได้เวลาอันสมควรจะเปิดบ้านเกือบจะครบ 24 ชั่วโมงแล้วเด้อค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณได้หลายเด้อสำหรับกำลังใจจากเพื่อนๆที่แวะเข้ามา Subscribe กดไลค์กดใจให้ ขอบคุณที่เข้ามาเติมเต็ม ขอบคุณกำลังใจทุกกำลังใจ ขอบคุณที่มาจอดทักทาย พูดคุย ทักทาย เพื่อนๆทักทายกัน ก็ชนิสลาก็มีโอกาสได้ทักทายเพื่อนบ้างเป็นบางเวลาเนาะค่ะเพื่อนๆเข้ามา say hello นะคะ ขอบคุณมากมายเด้อค่ะ ช่อง Chanisara channel ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเสมอค่ะ Welcome Live Room Chanisara channel นะคะ Thank you so much นะคะขอบคุณหลายๆเด้อที่มาเติมกำลังใจให้ทุกเมื่อเชื่อวันเลย บางคนมาทุกวันเลยนะคะ บางคนก็เว้นวันมาค่ะ ดีหมดเลยค่ะ ทุกกำลังใจรับหมดเลยค่ะ ขอบคุณค่ะกำลังใจที่ดีก็ได้จากเพื่อนๆนี่นะคะ ขอบคุณมิตรภาพ friendship ค่ะ เข้ามา Subscribe กดไลค์กดใจ ที่ Chanisara เห็นโชว์อยู่นี่ก็มี 25 ไลฟ์เนาะ25 คอมเมนต์เนาะค่ะขอบคุณด้วยค่ะที่มาเคาะกดไลค์กดใจให้นะคะบางทีมันอาจจะมันไม่ค่อยโชว์ชัดสักเท่าไหร่มันเดี๋ยวนะหามุมก่อนค่ะ25จริงๆ ตรงนี้มันขาวนะคะ ด้านหลังมันเป็นพื้นหลังขาวเนาะค่ะ25 Subscribe ค่ะ ขอบคุณกำลังใจจากเพื่อนๆทุกคนเด้อค่ะ Chanisara ก็ ได้เวลาอันสมควรนะฤกษ์งามยามดีนะคะฤกษ์งามยามดีได้เวลาเลิกไลฟ์สดของเมื่อวานถึงวันนี้เนาะแล้ว Chanisara ก็จะเปิดบ้านใหม่อีกเนาะค่ะยังสะสมระยะเวลาชั่วโมง สะสมกิโลเมตรอยู่ค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อที่มา Subscribe กดไลค์กดใจให้ค่ะแอดก็จะอาบน้ำปิดบ้านแล้วก็อาบน้ำแล้วมาเปิดบ้านใหม่อีกรอบนะคะใครที่ยังไม่หายคิดถึงกันนะเข้ามาได้ตลอดค่ะ ยินดีรับทุกกำลังใจเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง เพื่อนพ้องน้องพี่สุขุสุคนนะคะค่ะ ถึง Chanisara จะมาต่างแดนเพื่อนๆก็แวะมาเติมกำลังใจให้ตลอดไม่เหงาเลยค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ค่ะแล้วเราค่อยพบกันใหม่ See you soon เนาะค่ะ